เคยสงสัยไหมคะว่า นอกจากฟื้นฟูร่างกาย ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ยังต้องการฟื้นฟูจิตใจอย่างไร ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง มักเผชิญกับความท้าทายทางด้านร่างกายและจิตใจ อย่างเช่น ความเครียด ความเครียดเกิดจากเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบกับตัวเรา อย่างกรณีของผู้ป่วยใช่ไหมคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นแขนขากล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือว่าไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของทางด้านการสื่อสาร บางคนก็อาจจะมีการสื่อสารได้ไม่ชัดเจน ในเรื่องของความวิตกกังวลนะคะ ความวิตกกังวลก็คือในตัวของผู้ป่วยก็อาจจะมีความคิดวกวน มีการย้ำคิดย้ำทำ คิดถึงเรื่องเดิมซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมา หรือว่าจะเป็นความวิตกกังวลถึงอนาคตสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ว่าเราจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้ไหม ทำกายภาพแล้วมันจะดีขึ้นจากเดิมได้หรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้อะค่ะ มันก็อาจจะส่งผลทำให้เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับ คิดมาก นอนไม่หลับ หรือว่าทานอาหารได้น้อยลง บางทีก็ส่งผลการหงุดหงิดเกิดขึ้น มีพฤติกรรมก้าวร้าวเข้ามา ต่อไปในด้านจิตใจและอารมณ์ของผู้ป่วยค่ะ ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า ซึ่งภาวะซึมเศร้าในที่นี้อาจเกิดจากสมองได้รับความกระทบกระเทือน แล้วก็เกิดรอยโรคในสมอง ทำให้เกิดการหลั่งสารเคมีที่ผิดปกติไป ทำให้ส่งผลต่ออารมณ์ของคนไข้ได้ค่ะก็ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ผู้ป่วยต้องเผชิญ ซึ่งในช่วงแรกๆ ผู้ป่วยก็อาจจะยังไม่สามารถยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ส่งผลให้เกิดภาวะดังกล่าวข้างต้น อาจจะมีผลกระทบจากภาวะของสมองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะบทบาทของนักจิตวิทยานะคะ นักจิตวิทยานะคะก็มีส่วนสำคัญนะคะ ที่จะช่วยให้ผู้ป่วยปรับตัวทั้งในด้านของอารมณ์ จิตใจและพฤติกรรมของผู้ป่วยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ในเรื่องของการให้คำปรึกษา การปรับตัวของผู้ป่วย ผู้ป่วยบางคนก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัว หรือบางคนก็สามารถปรับตัวได้เร็ว อาจจะเพิ่มความรู้ในเรื่องของโรคที่ผู้ป่วยกำลังเผชิญอยู่ เขาจะวางแผนการใช้ชีวิตต่อไปได้ยังไง การจัดการความเครียดต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างการฟื้นฟูร่างกาย และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือการเสริมสร้างแรงจูงใจ นักจิตวิทยาจะต้องมีการสำรวจดูว่าผู้ป่วยมีแรงจูงใจมากน้อยแค่ไหนในการฟื้นฟูร่างกาย ผู้ป่วยมี social support ดีไหม ตัวของผู้ป่วยเองมีกำลังใจมากน้อยแค่ไหน เราจะช่วยให้ผู้ป่วยกลับมามีความมั่นใจ พร้อมเผชิญกับชีวิตใหม่หลังการรักษา ต่อไปในเรื่องของกระบวนการการดูแลนะคะ เราก็จะทำงานร่วมกันกับสหวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์ นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด และนักจิตวิทยานะคะ การสื่อสารภายในทีม การตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายก็มีทั้งระยะสั้นและระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูทางด้านร่างกายหรือจิตใจก็ตามค่ะ การดูแลจิตใจนะคะ ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่มีส่วนช่วยให้ผู้ป่วยได้ฟื้นฟูได้อย่างเต็มที่ สุดท้ายนี้นะคะ การที่เรามีจิตใจที่เข้มแข็งก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่การฟื้นฟูที่สมบูรณ์ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ